เอาตัวรอดด้วยเงิน 50 บาท 1 วันนะคะ มาดูกันว่า 50 บาทใน 1 วันของพี่จะกินอะไรได้บ้างทุกคน จะรอดปะวะ มื้อแรกในช่วงสายๆของเรานะครับ กับก๋วยเตี๋ยวไก่เลย 40 บาทได้เยอะมากทุกคน แถมผักแบบจุกๆเลย หมดไปแล้ว 40 นะ เตี๋ยวไก่นะครับ ทีเด็ดอยู่ที่เลยหนังๆ กินไม่หมดอ่ะทุกคนดูดิเหลือเยอะมากอ่ะไก่แน่นๆเลยก็เดี๋ยวในมื้อต่อไปนะครับ เดี๋ยวพี่จะเอาถ้วยนี้ไปเป็นอีกหนึ่งในเมนูนะทุกคนประหยัดสุดๆ เอาแล้วนะมื้อเย็นพี่ได้ข้าวมาในราคา 5 บาทกับไข่1ลูก 10 บาทพอดีเลย แล้วผักเหลือๆของเราครับไม่ได้ทิ้งเด้อเอามากินของที่เรากินไม่หมดนะครับพี่จะใส่ข้าวลงไปอย่างนี้เลย ใส่ผักเพิ่มเติมลงไปแต่ยังไม่เคยลองต้องลองนะครับ อร่อยมากกัดไข่เลย ไก่เหลือๆ แค่นี้ก็ฟินแล้วทุกคนบางทีของเหลือๆก็ไม่จำเป็นต้องทิ้งนะครับก็เหมือนตอนนี้นะครับ TikTok มีแคมเปญกับ UNDP นะกระทรวงเกษตรนะครับก็อยากให้ทุกคนนะครับใส่ใจเรื่องขยะจากอาหารนะเพียงทุกคนนะครับทำคลิปจากของเหลือหรือของแบบเคลียร์ตู้เย็นนะครับลงใน TikTok และติดแฮชแท็กอิ่มดีรักโลกและแฮชแท็ก TikTok for good th นะครับลุ้นเงินรางวัล30,000 บาทเลยนะครับทุกคนร่วมแคมเปญกันเยอะๆนะครับและใครอยากให้พี่เอาตัวรอดในงบกี่บาทคอมเมนต์มาเหมือนเดิม